<coughs> โอ้ สวัสดียามมื้อเช้าครับผม สายแล้วครับ ตอนนี้ก็ได้ 7-8 โมงเช้าบ้านเฮาแล้วครับ <coughs> มันหันลมหนาว มื้อนี้หนาวเลยกว่าเมื่อวานนี้ เมื่อวานนี้อยู่ประมาณสัก 19 องศา มื้อนี้ก็อยู่ประมาณสัก 13 ถึง 16 องศา ไอ้สวนว่านหางจระเข้เขานะครับผม นี่ครับ ส่งบริษัทเฮ็ดยาเฮ็ดครีมบ่ อันนี้ยังว่าอยู่ครับผมนี่ ประเทศเขาดีอีหลี ปลูกแล้วนี่ตัดขายอย่างเดียว ตัวน้อยๆ เนี่ยกำลังออกมาครับเนี่ย ไอ้ว่านหางจระเข้ ปลูกแล้วก็ประมาณว่า ขาย ตัดขายอย่างเดียวนะ ถือว่าทำเงินได้ดีนะ บำรุงแค่ปุ๋ยชีวภาพนู่นนี่นั่นเนาะ ประเทศเขาเนี่ยมันดีเติบอยู่ครับผม จากที่มาอยู่ 4 เดือนนะ สัมผัสเบิ่งคือ ห้ามเผาทำลาย ขยะมูลฝอยเนี่ย ผู้ใดเผาเป็นควันเป็นหยังขึ้นนี่ หน่วยเข้ามานี่คือจับอย่างเดียวนะ ผมมักอันนี้แหละเดี๋ยวนี้ ไอ้ผมเฮ็ดงานอยู่นี่เนาะ ตามสูตรของเขาคือถ้าเป็นเศษหญ้าเศษขยะนี่คือให้ใส่พวกถุงดำหรือเป็นกระสอบมัดปากแล้วก็เอาไปถิ่มตรงจุดขยะ มันจะอยู่ฝั่งพุ้น แล้วมันจะมีรถขยะมารับ พวกเศษขวดเศษพลาสติกเนี่ยมันจะเป็นรถมารับแล้วเขาเอาไปรีไซเคิล เป็นบริษัทรถขยะนะครับ ดีอีหลี ห้ามเผาทำลาย ห้ามใส่ปุ๋ยสารเคมีและสูตรนั่นสูตรนี้คือบ้านเฮาบ่ได้ให้ใส่ได้ ผมก็งงอยู่เขาจับ ว่าให้ใส่แค่พวกสารปุ๋ยหมักชีวภาพ เป็นพวกฮอร์โมนเร่งการเจริญเติบโต เป็นพวกไอ เขาเรียกว่าจังใดล่ะ เป็นหัวเชื้อนะ เป็นหลักๆ ก็ว่าปุ๋ยขี้งัวขี้ควายละ ปุ๋ยขี้ไก่อะที่ผมใส่อะ เหม็นตุ้ยๆ อะ ใส่ถุงมือจก เอาใส่พวกพืชผักทางการเกษตรเขาเนี่ยเนาะ ผมใส่นี่คือเหม็นเลย เหม็นเป็นขี้ไก่ขี้งัวขี้ควายบ้านเฮานี่แหละ บ่เคยใส่เป็นปุ๋ยเคมีจักเทื่อ แถวนี้ได้ยินว่าจับนะครับ บ่ให้ใส่ทั่วทีปทั่วแดน ดินเขาก็ดีเด้ มื้อน่ะเพิ่นให้ผมไปตักปุ๋ย ไปตักดินนะ มันเป็นผสมปุ๋ยชีวภาพ ปุ๋ยหมักที่เขาเฮ็ดไว้เป็นกองเป็นโพนขึ้นเลย ขี้ไส้เดือนหรือพวกที่เป็นพวกสัตว์เล็กสัตว์น้อยนะ มันอยู่ในหั้นน่ะ สัมผัสได้เลยว่าเป็นดินที่ดีนะครับ ประเทศเขาเนาะ เอา บ่เว้ากัน แต่ละประเทศมันก็บ่คือกันเนาะ ยกตัวอย่างมาให้ฟังนะครับผม ก็คือผมกลับไปเฮ็ดไร่นาอยู่บ้านนะ ผมก็ใส่คือเก่าแหล้ว ปุ๋ยบ้านเฮา ดินมันแนวใดล่ะ ก็สิไปปรับ ผมก็สิบ่จูดตอเฟืองตอฟางบ้านเฮานะ ก็จะไถกลบเลยให้มันเป็นปุ๋ยหมัก ก็ได้สูตรไปหลายอย่างอยู่ มาเฮ็ดงานอยู่นี่ กลับไปเฮ็ดสวนบ้านเฮาก็น่าจะโอเคอยู่นะ มันมีสูตรมีเทคนิคของมันอยู่ เขาเฮ็ดกันจังใดนู่นนี่นั่นเนาะ <coughs> สำหรับคลิปนี้ EP นี้นะครับ ก็ขอบคุณหลายๆ สู่ผู้สู่คนทุกท่านนะครับผม ผมขอขอบคุณนะครับผมเด้อ มักก็กดแชร์นะครับ ถูกใจก็ฝากกดติดตามแน่เด้อครับผม ช่องสันนะครับ หาคลิปนะครับ ช่องสันหาคลิปนะครับผมเด้อ สวัสดีขอบพระคุณนะครับ สู่ผู้สู่คน พ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ มีแต่ความร่ำรวยเงินล้านเงินแสนนะครับ อย่าได้เจ็บอย่าได้จนนะครับผม สวัสดีครับผม